ครับสำหรับหัวข้อต่อไปที่เราจะมาศึกษากัน จะเป็นหัวข้อของการบันทึกบิลในการขายสินค้า ที่ไม่ใช่เป็นลักษณะของการบริการพวกนวดพวกสปานะครับ หัวข้อนี้จะเป็นเรื่องของการขายสินค้ายกตัวอย่างเช่น ยาหม่องหรือว่า น้ำมันหอมระเหยหรือว่าคูปองนะครับหรือว่าแพ็กเกจที่เราทำแล้วก็ขายให้กับลูกค้านะครับผม ผมอธิบายนิดนึงอย่างเช่นเรื่องของคูปองเนี่ย ก็เป็นการขายคูปองล่วงหน้าให้กับลูกค้า ผมยกตัวอย่างเช่น ลูกค้า ขอซื้อคูปองนวดฝ่าเท้า นะครับ เราก็มีแพ็กเกจออกไปว่านวด 5 ครั้งนะครับปกติราคา 5,000 บาท เราขายแค่ 4,000 บาท นะครับผมเวลาลูกค้ามาซื้อก็ซื้อไป 4,000 บาทแล้วก็มาใช้บริการทีละครั้งทีละครั้งก็จะตัดไปเรื่อยๆ นะครับซึ่งจะมีทั้งหมด 5 ใบให้กับลูกค้าในการมาใช้บริการ กับอีกแบบหนึ่งกรณีที่ เราขายเป็นลักษณะของแพ็กเกจทัวร์ เป็นแพ็กเกจโทษนะฮะเป็นแพ็กเกจ การขายสปาเป็นแพ็กเกจซึ่งในแพ็กเกจนี้จะประกอบไปด้วยอะไรบ้างอาจจะมีเรื่องของ นวดฝ่าเท้า 1 ชั่วโมง มีนวดสลายไขมัน 1 ชั่วโมง มี เข้าห้องซาวน่า 1 ชั่วโมงอะไรอย่างนี้เป็นต้น เราก็กำหนดราคาแพ็กเกจไปว่า สมมติ 3,000 บาทแล้วเวลาที่ลูกค้ามาใช้ก็มาใช้แต่ละอย่างเนี่ยก็จะตัดไปเรื่อยๆ อันนั้นก็เป็นลักษณะของการขายเป็นแพ็กเกจ นะครับส่วนตรงเดบิตตรงนี้เนี่ยก็หมายความว่า เราขาย member ให้กับลูกค้า คือ สมมุติว่าเราขาย member 5,000 บาท แล้วเวลาที่ลูกค้ามาใช้บริการ จะใช้บริการอะไรก็ตามก็จะตัดตามจำนวนเงินไปเรื่อยๆจนครบ 5,000 บาท นะครับเป็นการซื้อ member ทีนี้เรามาลองดูว่าวิธีการขายเนี้ยจะขายอย่างไรนะครับก็คืออย่างเช่นลูกค้าเดินเข้ามาบอกว่าขอซื้อแพ็กเกจเราก็คลิกเข้าไปในหัวข้อนี้นะครับในหัวข้อนี้ แล้วก็ถ้าเป็นลูกค้าที่เคยมีประวัติกับเรานะครับเราก็สามารถจะคลิกแล้วก็เลือกลูกค้าได้เลยแต่ถ้าลูกค้าไม่เคยมีประวัติก็เพิ่มลูกค้าใหม่ตรงนี้นะครับ โอเคในที่นี้เราเอาเคสง่ายๆก็เป็นลูกค้าที่มีประวัติกับเราอย่างเช่นลูกค้าบอกว่าชื่ออะไรครับชื่อ ประยุทธ์นะฮะเราก็เลือก คุณประยุทธ์ขึ้นมาแล้วก็ select นะครับ ซื้ออะไรนะฮะเราก็คลิกตรงนี้นะครับ สิ่งที่ซื้ออย่างที่บอกไว้นะครับก็จะซื้อได้ทั้งเป็นยาหม่องนะครับหรือซื้อเป็นแพ็กเกจหรือซื้อเป็นคอร์สหรือคูปอง นะฮะก็จะอยู่ในนี้ โอเค สมมุติว่าเราซื้อเป็นลักษณะของแพ็กเกจเราคลิกตรงนี้เข้าไปนะครับ แพ็กเกจนวดเพื่อสุขภาพ จากนั้นเราก็ทำการ select ขึ้นมา พอ select ขึ้นมาปุ๊บ ก็จะขึ้นมาว่าราคาแพ็กเกจคือ 3,000 บาท ลูกค้าจ่ายเป็นอะไร แล้วก็คลิกตามที่ลูกค้าจ่ายนะครับผมในที่นี้ผมให้เป็น cash ก่อนนะครับ เราก็ทำการ add เข้าไป ก็หมายความว่าในประยุทธ์ได้ซื้อแพ็กเกจ 3,000 บาทไป คือแพ็กเกจนวดเพื่อสุขภาพนะครับ ทีนี้เนี่ยเวลาที่ซื้อเรียบร้อยเราจะเห็นว่าของประยุทธ์เนี่ยก็จะมีเรื่องของรายการที่ซื้อนะครับจำนวนเงินที่จ่าย เราก็จะทำการพิมพ์บิลตรงนี้นะครับให้กับลูกค้าไป แล้วก็ Copy ก็เก็บไว้ให้กับบัญชี จากนั้นเราก็จะปิดบิลนะครับ การปิดบิลเนี่ยก็คือบิลทุกอย่างเรียบร้อย เพราะฉะนั้นประยุทธ์เมื่อซื้อแพ็กเกจก็สามารถจะใช้แพ็กเกจได้เลยนะครับผมสมมุติเราปิดบิลปุ๊บ ก็เรียบร้อยแล้วสำหรับบิลของคุณประยุทธ์ที่เข้ามาใช้แพ็กเกจนะครับ เดี๋ยวเราไปดูประวัติประยุทธ์นิดนึงนะครับ ว่าเขาซื้อแพ็กเกจไปแล้วหน้าตาจะเป็นอย่างไรนะครับ เราก็มาดูตรงลูกค้าตรงนี้ แล้วก็รายชื่อลูกค้าตรงนี้นะฮะ ตรงรายชื่อลูกค้าเนี่ยก็จะขึ้นประวัติขึ้นมาของแต่ละคนสมมุติว่าของประยุทธ์เราก็จะดูนะครับ ก็มีการมาใช้บริการแล้วกี่ครั้งนะครับ แล้วก็แพ็กเกจที่ประยุทธ์ซื้อก็คือตรงนี้ ส่วนเรื่องของคูปองยังไม่ได้ซื้อนะฮะสมาชิก แล้วก็ข้อมูล star หรือว่าเป็นรหัสชำระรายเดือน อันนี้ก็ยังไม่ได้ใช้บริการตรงนี้ แต่เขาซื้อเป็นแพ็กเกจนะครับแล้วก็คลิกตรงนี้เข้าไป เราก็จะเห็นว่าแพ็กเกจที่ประยุทธ์ซื้อเนี่ยมีทั้งหมด 3 รายการที่จะมาใช้ได้นะครับ ก็คือนวดสลายไขมันนะฮะ นวดผ่อนคลายแล้วก็ขัดผิว โอเค ทีนี้เวลาที่ประยุทธ์มาใช้งานทำอย่างไรนะครับ เวลาที่เขาซื้อแพ็กเกจมาแล้ว แล้วก็ของมาใช้งาน ก็คือเราก็จะตรง home ตรงนี้นะฮะเราก็สามารถที่จะทำการสมมติเขาไม่ได้จองล่วงหน้าแต่ walk in เข้ามาเนี่ยเราก็คลิกตรงนี้ได้เลยนะครับผมพอเราคลิกเข้าไปปุ๊บเราก็จะเลือกชื่อลูกค้านะครับ เลือกชื่อลูกค้า อย่างเช่นชื่อลูกค้าชื่อว่าประยุทธ์นะครับ เราก็ select ตรงนี้ แล้วก็แพ็กเกจก็จะขึ้นแพ็กเกจของประยุทธ์ที่ได้ซื้อเอาไว้นะครับ ว่ามีรายการอะไรที่ลูกค้าจะใช้นะครับ ตอนนี้ผมยังไม่เลือกนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้เห็นอีกลักษณะหนึ่งกรณีที่ลูกค้าไม่ได้ซื้อแพ็กเกจเอาไว้ อย่างเช่นคุณ V อย่างเงี้ยนะครับ คุณ V แล้วก็มา select แพ็กเกจตรงเนี้ย เราจะเห็นว่าไม่มีแพ็กเกจของคุณ V นะครับ เพราะฉะนั้นระบบมันจะเช็คเลยว่าไม่มีใครที่จะแบบว่าไม่ได้ซื้อแพ็กเกจแล้วก็มาขอใช้แพ็กเกจได้นะครับ เพราะระบบจะเช็คให้ โอเค ในที่นี้สมมติว่าประยุทธ์เขาเดินเข้ามาปุ๊บ บอกว่าผมชื่อประยุทธ์นะ แล้วก็เคยซื้อแพ็กเกจเอาไว้ ขอใช้บริการที่เป็นนวดฝ่าเท้า เราก็ดู เอ๊ะมีฝ่าเท้านะ ที่มีคือนวดสลายไขมันอะไรพวกนี้นะครับ เราก็cross check ได้ โอเค ประยุทธ์บอกว่าขอใช้บริการนวดสลายไขมันนะครับ แล้วก็ select เข้ามานะฮะจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการ add ตรงนี้เข้าไป ยอดเงินนี้จะไม่มีนะครับ เพราะว่าประยุทธ์เขาซื้อมาตอนแรก 3,000 บาทแล้วนะครับ เราก็ add เข้าไปนะฮะพอ add เข้าไปเราก็จะเลือกหมอนะฮะสมมุติว่าตรงนี้นวดไป 4 ครั้งแล้ว นวดไป 1 ครั้งแล้ว คนนี้ยังไม่เคยนวดเลย เราก็กระจายรายได้ไปนะครับ ให้คุณอดีตแล้วก็ไปนวดเตียงที่1นะครับ ลูกค้านี่ก็คือไม่ต้องจ่ายอะไรแล้วนะครับ เนื่องจากว่าเป็นการซื้อแพ็กเกจได้ซื้อแพ็กเกจไปแล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะทำการปริ้นใบนวดให้หมอไปนะครับ เพื่อเป็นหลักฐานในการเรียกเก็บค่าคอมมิชชั่นนะฮะแล้วก็คลิก back กลับนะครับผม จากนั้นเวลาเข้ามาตรงนี้แล้วเนี่ย เราก็จะไปดูรายการนวดก็คือคุณอดิศรพรนะครับ สมมติว่านวดเสร็จแล้วนะฮะเราก็จะทำการปริ้นให้กับลูกค้าแล้วก็ปิดบิล ก็ถือว่าเป็นการนวดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้สิ่งที่เราจะดูว่าโอเคเขาประยุทธ์เนี่ยเขานวดเสร็จแล้วเนี่ยเราไปดูแพ็กเกจที่เหลือเป็นอย่างไรนะครับรายชื่อลูกค้านะฮะแล้วก็ไปดูประยุทธ์ตรงนี้นะครับแพ็กเกจที่เขาซื้อเอาไว้ จะเห็นว่ามีแพ็กเกจที่ใช้ไปแล้วนะครับ ก็คือบิลเลขที่นี้ก็คือนวดสลายไขมัน ก็จะเหลืออีกแค่ 2 รายการที่ยังไม่ได้ใช้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยระบบก็จะเช็คให้ว่าอันไหนที่ประยุทธ์ใช้ไปแล้ว อันไหนที่ยังไม่ใช้นะครับ กรณีครั้งต่อไปที่ประยุทธ์เข้ามาเพื่อจะใช้บริการเนี่ย เวลาเขาบอกว่าเขาขอใช้บริการ ระบบก็จะดึงเฉพาะข้อมูลที่ประยุทธ์ยังไม่เคยใช้นะครับ ขึ้นมาให้ ส่วนนวดสลายไขมันซึ่งเคยใช้ไปแล้วก็จะไม่โชว์ให้นะครับ เราก็จะบอกลูกค้าได้ว่ายังเหลืออีก 2 อันนะครับ ที่ลูกค้าจะใช้บริการ อันนี้ก็คือวิธีการซื้อวิธีการใช้แล้วก็วิธีการเช็คนะครับผมสำหรับแพ็กเกจในแง่ของคูปองก็เช่นเดียวกัน ใช้แล้วก็เช็คเนี่ยจะเหมือนกันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวหัวข้อต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในหัวข้อต่อไปกันต่อ